เราอาจคิดว่าเรารู้จักต้นกำเนิดของตัวเองดีพอแล้ว แต่การค้นพบครั้งใหม่นี้อาจเปลี่ยนทุกอย่าง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบบทที่ซ่อนเร้นในประวัติศาสตร์การวิวัฒนาการของเรา และมันบ่งชี้ว่ามนุษย์มีอดีตที่ซับซ้อนกว่าที่เคยคิด เป็นที่ทราบกันว่ามนุษย์ปัจจุบันหรือโฮโมเซเปียนส์ถือกำเนิดขึ้นในแอฟริกาประมาณ 300,000 ปีก่อน แต่ก่อนหน้านั้นล่ะ เรื่องราวของเราเต็มไปด้วยปริศนา และตอนนี้นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้ค้นพบว่ามนุษย์ไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากประชากรโบราณเพียงกลุ่มเดียว แต่มีอย่างน้อยสองกลุ่ม กลุ่มบรรพบุรุษทั้งสองนี้ถูกเรียกว่ากลุ่ม A และกลุ่ม B พวกเขาแยกจากกันเมื่อราว 1.5 ล้านปีก่อน โดยอาจเกิดจากเหตุการณ์อพยพขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้กลุ่มหนึ่งเดินทางไกลไปยังดินแดนใหม่ แต่เรื่องราวกลับพลิกผันเมื่อราว 300,000 ปีก่อน ทั้งสองกลุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง แล้วได้ผสมพันธุ์กัน และท้ายที่สุดได้ให้กำเนิดเผ่าพันธุ์มนุษย์สมัยใหม่ ทีมวิจัยใช้ข้อมูลจากโครงการ 1000 Genomes ซึ่งเป็นการศึกษาพันธุกรรมของประชากรทั่วโลก แทนที่จะใช้ DNA จากฟอสซิล พวกเขาได้วิเคราะห์ DNA ของมนุษย์ยุคปัจจุบัน เพื่อค้นหาร่องรอยของประชากรโบราณที่อาจไม่มีหลักฐานทางกายภาพหลงเหลืออยู่เลย และผลลัพธ์ที่น่าทึ่งคือ กลุ่ม A มีอิทธิพลต่อพันธุกรรมมนุษย์ยุคใหม่ถึง 80% ในขณะที่กลุ่ม B มีส่วนร่วมอีก 20% และที่น่าสนใจคือกลุ่ม A อาจเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์นีแอนเดอร์ธัลและเดนิโซวาน ซึ่งถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ 400,000 ปีก่อน ดร.เทรเวอร์ คัสซิน ผู้นำทีมวิจัยอธิบายว่า แม้พวกเขาจะพบหลักฐานของกลุ่ม A และ B แต่ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าบรรพบุรุษเหล่านี้อาศัยอยู่ที่ไหนกันแน่ พวกเขาอาจอยู่ในแอฟริกาทั้งสองกลุ่ม หรือกลุ่มหนึ่งอาจเดินทางไปยูเรเซียก่อนกลับมาอีกครั้ง แล้วกลุ่ม A และ B คือเผ่าพันธุ์ไหนกันแน่ หลักฐานฟอสซิลบ่งชี้ว่าโฮโม อีเร็กตัสและโฮโมไฮเดลเบอร์เกนซิสคือคำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุด แต่คำตอบที่แท้จริงยังคงเป็นปริศนา และนี่คือบทที่ซ่อนเร้นในประวัติศาสตร์ของเรา และมันอาจเปลี่ยนมุมมองของการวิวัฒนาการของมนุษย์ไปตลอดกาล